สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนอยู่กับช่องเทยไทยในอเมริกาจ้า เจอกันอีกแล้วมุมเก่ามุมเดิมนะจ๊ะถึงแม้ว่าข้างนอกจะอากาศอุ่นแล้วก็ตามนะจ๊ะแต่ก็ ยังนั่งอยู่มุมเก่านะจ๊ะทุกคน เมื่อคืนนี่ทุกคน คอยได้ยินเสียงไอ้หมาป่านะจ๊ะ เห่าหอนหลังบ้านจ้ะคอยนึกว่าโอ้คือสิ หาไอ้ สัตว์ป่ากินแถวนี้บ่คอยวาจั่งซี้นะคุยกันกับสามีนะจ๊ะทุกคน ก็ตามหัวข้อเรื่องเลยเนาะจ้ะเนาะ เมียฝรั่ง ประกาศ เลิกกับสามีจ้ะทุกคน สิ่งสำคัญที่ข้อยอยากบอกทุกคนนะจ๊ะเวลามีปัญหาอิหยังก็ตามแต่มีปัญหาเรื่องครอบครัวหรือว่า มีปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ให้ ปรึกษาหมู่ดีที่สุดจ้ะทุกคน หมู่อาจจะช่วยเหลือเรา บ่ได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างแต่หมู่สามารถ แนะนำ สิ่งดีๆ ให้กับ เราได้ อันนี้ข้อยกับหมู่ก็เคยได้ ปรับทุกข์กันจ้ะทุกคนปรับทุกข์เรื่องความรักเรื่อง เลิกกับสามีหรือว่าการอยู่การกินในอเมริกาเนี่ย ข้อยจะ กับหมู่เนี่ยจะปรึกษากัน ตลอด บ่แม่นว่าแต่ข้อยได้คิดคนเดียวจ้ะว่าเบื่อผัวอยากเลิกกับผัว ซึ่งหมู่ข้อยก็ เป็นคือกันจ้ะทุกคน เป็นคือกันกับข้อยนางก็ได้ โทรมาปรึกษาข้อยเออว่าเนี่ยมีปัญหาจั่งซั้นจั่งซี้กับสามีนะจะเฮ็ดจั่งใดดี เนี่ยการที่เรามีแบบว่าสองหัวคิด มันก็สิเติมพลังบวกให้เราจ้ะทุกคนถ้าเราแฮ่ง หมกมุ่นอยู่คนเดียวอยู่กับเรื่องเก่าเก่าอยู่กับเรื่องเดิมเดิมอยู่กับเรื่องที่เฮ็ดให้เราเสียใจ มันก็ เฮ็ดให้เราคิดแบบนี้จ้ะทุกคนฉะนั้น ถ้ามีหมู่ อาศัยอยู่เมืองนอกเมืองนาต่างแดนหรือว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยพอสิปรึกษาได้ ให้โทรหาหมู่จ้ะทุกคน เพื่อจะเป็นการระบาย ระบายออกเพื่อที่เราจะบ่ต้อง คิดหลายคิดหนัก ว่าเป็นหยังเฮาคือเป็นแนวนี้ ส่วนมากจ้ะทุกคน ส่วนมากหมู่กับข้อยเนี่ย จะความคิดเดียวกันคือ สามีบ่ได้เป็นตามที่เฮาต้องการ ตามที่เฮาหวัง ผิดหวังกับสิ่งต่างๆที่สามีเฮ็ดจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน บ่ได้ดังใจ มันเลยเฮ็ดให้รู้สึกว่าเบื่อผัว <laughs> อยากเลิกกับผัว ข้อยบอกหมู่ว่าสิ มึงไอ้ฮ้องออกมาดังๆโลดว่าสิ ว่าเลิกอยากเบื่อกับผัว เลิกกับผัว ฮ้องออกมาดังๆโลด ข้อยว่าจั่งซี้นะ จะได้ระบายสิ จะได้ระบายความรู้สึก ซึ่งข้อยกับหมู่เนี่ย ถ้าเป็นหมู่สนิทกันจ้ะทุกคน เราสามารถจะคุยได้ทุกเรื่องทุกราว แม้กระทั่งเรื่องบนเตียง อันนี้ข้อยเว้าอีหลีจ้ะทุกคน แม้กระทั่งเรื่องบนเตียง หมู่ที่สนิท สนิทกันอีหลี รู้จักแบบว่านิสัยใจคอกัน รู้จักกำพืด รู้จักสันดานกันแล้วจั่งซี้ เราสามารถปรึกษาได้ทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะทุกคน อันเนี้ยคือข้อยกับหมู่เนาะ เวลามีปัญหา หรือบ่แม่นแต่ข้อยมีปัญหาเอง เวลาหมู่มีปัญหาก็โทรมาหา โทรมาปรึกษา คุยกันแต่ละเทื่อทุกคนเป็นสองสามชั่วโมง เอาเว้าง่ายๆ สากกะเบือยันเรือรบปัญหาต่างๆเนี่ย เมียฝรั่งอยู่เมืองนอก อยู่ต่างแดน ใช้ชีวิตอยู่กับสามี ปรับทุกข์กันจ้ะทุกคน เขาเอิ้นปรับทุกข์กัน มี มีความสุขก็มาเว้าสู่กันฟัง มีความทุกข์ก็มาระบายให้กันฟังเสีย มันจะได้รู้สึกแบบว่า เออ เราแบบว่าโล่งใจนะ เราได้เว้าออกมา ดีกว่าเราอะเก็บไว้คนเดียว เป็นทุกข์คนเดียว บ่มีไผรับรู้จ้ะทุกคน อย่างน้อยเราก็ยังมีหมู่ที่แบบว่าไว้ใจ สิเว้าสิ่งสิ่งต่างๆนานาให้เขาฟัง ระบายให้เขารู้ เออ ว่าเนี่ยเราเป็นแบบนี้นะ ชีวิตเรา เราเป็นแบบนี้นะ เราสิเฮ็ดจั่งใดดีกับชีวิตคู่ มีปัญหาแบบนั้นแบบนี้ เราสิหาทางแก้ หาทางออกได้แนวใด ข้อยเป็นคนหนึ่งที่เวลามีปัญหาเนี่ย ข้อยสิปรึกษาหมู่ตลอด แล้วหมู่เองก็ปรึกษาข้อยตลอดคือกัน มีปัญหาเกี่ยวกับสามี มีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว เราก็สิมาปรึกษากันหาทางออก ก่อนที่เราจะแบบว่าตัดสินใจเฮ็ดอิหยังลงไปเสียนะจ๊ะทุกคน มันอาจจะเป็นแบบว่าความคิดแบบว่าชั่วครั้งชั่วคราวชั่ววูบของเรา เฮาอาจจะเว้าไปคนที่สามีเฮาเขาอาจจะเสียใจก็ได้ ที่ เฮาเว้าคำว่าเบื่อ หรือว่า อยากเลิกกับเธอเสีย แน่นอนจ้ะสามีอาจจะรู้สึกเสียใจจ้ะทุกคน ข้อยบอกเลยว่าสามีเนี่ย บ่ได้ ดังใจเฮาทุกอย่างดอกจ้ะเนาะแม่นบ่จ้ะทุกคน ทุกคนคิดคือข้อยบ่สามีบ่ได้ดังใจเฮาทุกอย่างเฮ็ดให้เฮา เฮ็ดตามที่เฮาต้องการให้บ่ได้ทุกอย่างดอกจ้ะทุกคน อย่าง อย่างน้อยอย่างหนึ่งเฮาก็ต้องพึ่งพา ตัวเจ้าของนำจ้ะทุกคนบ่แม่นว่าเฮาสิ รอแต่พึ่งพาสามีก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่จ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะทุกคนการมีหมู่มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งจ้ะทุกคน ที่เฮาจะสามารถปรึกษาปัญหาต่างๆได้ ระบายได้บ่แม่นเฮามองหมู่เป็นแบบว่าหม้องระบายอารมณ์นะจ๊ะทุกคน คือข้อยกับหมู่เนี่ยพร้อมที่จะแบบว่ารับฟัง ปัญหาของกันและกันจ้ะ แล้วก็ คอยให้กำลังใจกันให้สู้บ่แม่นว่าโอ๊ย กูอยากเลิกกับผัวเอาอีกคนหนึ่งยุให้เลิกกับผัวบ่แม่นจ้ะทุกคนเราต้อง ให้กำลังใจ คอย support หมู่ อันเนี้ยคือข้อย กับหมู่ที่รู้จักกันที่สนิทกัน จะคุยกันทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างอีหลีจ้ะทุกคนช่วย support กันช่วย support ในด้านความคิด การเว้าการจา ซึ่งมัน แน่นอนจะอาจจะเฮาบ่จำเป็นต้องมีแบบว่ามีหมู่มีพวกหลายดอกทุกคนมีคนหนึ่งสองคนเนี่ย ไว้คอยแบบว่าปรึกษาปัญหาต่างๆเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วจ้ะสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกหรือว่าเมียฝรั่งที่อยู่เมืองนอกคือจั่งข้อยจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน มีปัญหาต่างๆเราสามารถ ส่งข้อความหาได้สามารถโทรคุยได้ ปรึกษาได้ แค่นี้ก็ พอแล้วสำหรับข้อยนะบ่ต้องการหมู่พวกมากมาย ปัญหาเนาะปัญหา ปัญหาถ้าเราได้เว้าออกไปถ้าเราได้ระบายออกไปมันก็สิ เฮ็ดให้เราแบบว่าผ่อนคลายโล่งขึ้น แม่นอยู่จ้ะมันอาจจะเป็นแบบว่าเราอาจจะเป็นแบบว่า คนอารมณ์ร้อน ณช่วงนั้นณช่วงที่ เราโมโหหรือว่าเราเครียดอยู่เราอาจจะอยากเว้า คำนั้นออกไปแต่ว่าเราสิมาคิดเสียใจทีหลังว่า เออบ่น่าเว้าออกไปเลยเนาะคำนี้เราสิเฮ็ดจั่งใดเราสิแก้ไขจั่งใดเราสิเว้าจั่งใดให้ สามีเข้าใจ บ่แม่นว่าสักแต่อยากจะบอกเลิกผัวอย่างเดียวจ้ะทุกคน เราต้องสามารถแก้ไขในคำเว้าของเราที่เว้าออกไปกับผัวได้นำ ซึ่งเราก็ต้องแน่นอนเราก็ต้องแบบว่ามีหมู่คอยปรึกษา มีหมู่คอยให้กำลังใจเนาะ อยู่ต่างแดน อยู่เมืองนอกเมืองนาเราเนี่ย เหมือนแบบว่าอยู่โตคนเดียวจ้ะทุกคน ซึ่งหมู่หลายหลายเขาก็บ่ได้อยู่ไอ้สภาพแวดล้อมบ่ได้อยู่ใกล้ใกล้กันดอกจ้ะทุกคน ข้อยรู้อยู่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยมันใหญ่ ฉะนั้น ก่อนที่เราสิคิดจะเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ ให้คิดไตร่ตรองดีดีหรือว่าปรึกษาหมู่ก่อนสิ ข้อยยังเคยถามหมู่ว่า มึงสิเลิกกับผัวอีหลีบ่จั่งซี้ แล้วมึงสิไปใช้ชีวิตอยู่จั่งใด แล้วมึงสิกินอยู่จั่งใด หรือว่ามึงสิกลับไปเริ่มต้นอยู่ไทยซี้บ่ มันก็บ่แม่นจ้ะทุกคน ข้อยเนี่ยถามหมู่ตลอดว่า เออ ถ้ามันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ เราสิเฮ็ดจั่งใด คุยกัน ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา เวลาเราต้องการหาทางออกอีหลี บ่แม่นว่าเราสิเก็บปัญหาไว้คนเดียวบ่จ้ะทุกคน มีหมู่ก็ระบายก็เว้าไป หมู่สิรับฟังหรือบ่รับฟังอันนี้ก็เรื่องของหมู่เนาะจ้ะทุกคน เออ เราทุกข์ใจแล้ว เราบ่มีทางออกแล้ว อย่าง อย่างน้อยเราก็ยังแบบว่ามีหมู่คอยได้คุย มีหมู่คอยระบาย ข้อยบอกเสมอว่าถ้าเราอยู่เมืองนอก ถ้าเราเลิกกับผัวแล้ว เราสิอยู่จั่งใด ในเมื่อก่อนหน้านี้เราเคยแบบว่า มีหมู่ เอ๊ย มีสามีคอยซัปพอร์ต คอยดูแล ข้อยบอกว่าคิดเบิ่งดีดีเด้อ ถ้ามึงสิเลิกกับผัว แน่นอนจ้ะว่าชีวิตคู่มันบ่มีหยังแน่นอนจ้ะทุกคน แต่ว่าเราก็สามารถรักษาความสัมพันธ์เรากับสามีให้ยืนยาวไปได้ ถ้าเราบ่ได้คิดแบบว่า เออ แต่แต่งงานเลิกหาใหม่ก็ได้จั่งซี้ ถ้าเราบ่คิดแนวนี้จ้ะทุกคน ข้อยก็ได้บอกกับหมู่ไปแนวนี้เนาะ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะทุกคน ฝากให้ทุกคนแบบว่าคิดดีๆก่อนที่สิเว้าอิหยังออกไปเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ข้อยขอตัวไปแล้วจ้า บ๊ายบาย